สวัสดีจ้าพี่น้อง
กลับกล้อง
อ่ะ น้องยังบ่เข้ามาดอก
โอ้โหพี่น้องหวัดดีครับ เต็มหน้าจอเลยพี่น้อง มามา เสียบไม้นะจ้า
เสียงหยังข้อย
ทางนี้ หวัดดีครับหวัดดีครับ มาพี่น้องมามื้อนี้ แชร์ก่อนนะครับ แชร์ก่อนครับ ไปทาง YouTube
ยังบ่ได้เขียนเลย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเนาะ
ติ๊ง <coughs> หวัดดีครับ พี่น้องมาหวัดดีเป็นทางการ
ฟังไหม
เฮ็ดงานมาเมื่อยๆพี่น้อง มาทุเรียนยั่วๆครับ กับบักต้องบักต้อง บ้านเฮาก็เอิ้นบักอีหยังเกาะ ฮะเฮ้ย
ก็มักต้องนั่นแหละ
บอกว่าบ้านเขาเอิ้นบักอัน
มันกระท้อน
บักกะท้อนพี่น้องมา ทุเรียนภูใหญ่ๆ เอฟ ซี ให้มาสองหน่วยแบ่งลูกน้องไปแล้วครับ แต่ เอฟ ซี คนนี้เพิ่นให้ทุเรียนมาประมาณ สี่สิบห้าสิบ โลแล้วพี่น้องได้กิน อันนี้บักต้องเอาของเพิ่น นี่ เพราะว่าเพิ่น
น้ำจิ้มยั่วๆจ้า
น้ำจิ้มยั่วๆครับมาครับ น้ำลายไหลมากินด้วยกัน นี่นี่ นี่ครับ ใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ฮะเออ
โอ้โห มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ใครอยากมาเด้อ คอมเมนต์มาเด้อผู้ใดอยากมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ยั่วๆครับเนี่ย อื้อหือ
เบิ่งโซเบิ่งโซโซ
อื้อหือพี่น้อง
เนี่ยแม่ยกจานแม่ให้เบิ่นเบิ่งเนี่ย
อ๋อ นี่พี่น้อง ยั่วๆคร
เออัหมุนหมุนหมุน
บนี่ เนี่ย
นั่นแหละต้องกำกับการแสดงพี่น้อง
เนี่ยน้ำจิ้มยั่วๆเลยครับ มาแซ่บๆนะ
แซ่บน้ำลายไหลจ้า
น้ำกันกับทุเรียน กินเผ็ดแล้วก็กินหวาน
เข้ากันบัดนี้อาการสิออกเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อสิท้องอืดหรือสิท้องแห้ง
อือหื อ
เป็นจังได
หวาน ไม่ต้องดองเลย
ไม่ใช่น้ำจิ้มน้ำจิ้มปลาร้านั่นน่ะ
อร่อย อือหือ
ต้องรีบกินแล้วรอพี่น้องเข้ามาชม ปามี่มาแม่ปามี่อยากบอก
เช็ดชู่มันอ่ะ
อยากไหมเนี่ยมาเอาแม่ กินเปล่า
มา มาเอาเด้อ นี่ มาครับมา
ถ้ากินไหม
ห่วย อยากเนาะ
อันนี้กับบตังให้หมดคุ้ยเอาหมด เอานั่นเอามักตองนะมาควน
เหรอ
อืม
ทำไมไม่มาทำให้ เอฟ ซี ดู
ฉันกินเขาอีก
เนี่ย อือหือ
เสนอหน้าค่ะพี่น้อง
อือหือ
อือหือ ย้อยใส่กิ่งเบิด
แซ่บ
กินปลาแดกไหม อบอวนไปทั้งร้าน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องเดี๋ยวแซ่กันเลย แซ่กันแซ่
อือหือ แซ่บอีหลีวะ อื้อหือ เบิ่งพี่น้อง มาแม่ปามี่ อือหือ มาเขามาคุยกันพี่น้อง ห่วย
พี่น้องไปใส่ไหม
ปามี่ว่าอะไรเมื่อกี้
สวัสดีจ้า
อยู่ไหน
อยู่ใส่เธอ มาเอามักต้องไปกินเร็ว
มานั่งนี่
ๆฮะ
ให้เขาเห็นหน้าหน่อย
อยู่ไหนมาเอามักต้องไปกินเร็วๆ
อือหือ อร่อยมาก พี่น้องเอ้ย อือหือ เบิ่งทุเรียนพูดนี่
ฉ่ำนาบ่าวบุรีรัมย์พี่น้องเอ้ยใหญ่คักแน่ๆน่ากินมากค่ะมาเอาเร็วๆค่ะกระท้อนค่ะเร็วๆค่ะกระท้อน
นี่
เอาเปล่าจะเอาไว้ให้
พูดยังไง นี่พี่น้อง โอ้โห ทุเรียน
มึงสำนาสาวย้อเลย เอามาดิ
สุดยอด
แทกนี่นะ
ไงกลัว ฮัลโหล สุดยอด
กินเปล่าจะเก็บไว้ให้หมากกระท้อนอ่ะกระท้อนหวานเด้กระท้อนไอ้ปุยนุ่น บึงหมกเพชรนี่มันเขี่ย
เช็ดดิ
โอ้
อื้อหือ พี่น้องไปใส่หมดเนาะ
เบิ่งดูน้ำจังหลาย ในในมันเจ้า
อื้อหื
อื
อ
ม <laughs> น้ำลายแตก เป็นจังไดหวาน
หวานบ่มีเปรี้ยวเลย ชิมดิ
สมพอแล้วก็จะยังขายแพง
แต่อันนี้ตามปกติเนี่ย
มันต้องฝาด
เขากินบ่ได้เด้ ต้องฝาด
ต้องฝาดก็มีอย่าง
อันนี้สดๆพร้อมนี่ บ่ได้ทุบ อื้อหือ ยั่วๆครับ
สาวโยอิ่มพี่น้อง
ก่อนสิออก
กินข้าว
ก่อนสิออกกำลังกาย
ขี้เหี้ยแท้เจ้า
อื้อหือ ตามนี้
แค่เห็นก็ แค่เห็นก็เข็ดฟันแล้วผมมาปามีบอก
ไม่เข็ดมาเลย
แซบแซบเดี๋ยวเอาไว้ให้สองลูกเด้อมาเอา ฉันก็อยากกินเลยแต่ฉันกินข้าวอิ่มแล้วอะ อยากอยู่ได้เห็นกันเลย
ของหมักเลย
ไปกินข้าวมามาเนาะกินข้าวบักหลายๆนะ อยู่ไหนอะอยู่วัดใหม่ไหมอยู่ไหน
อืม ปุยฝ้ายเหมือนแฟนในแคทเลยเนี่ยชื่อ
ซื้อฟรีไฟ
อืม ยั่วๆครับมามาไปใส่เหมือนน้อพี่น้อง เอฟ ซี
เป็นที่หนึ่งเนาะเพิ่นก็สิพาบ่ได้เข้ามาเนาะ
อืม
หากินแต่ในมันดอก อยู่วัดใหม่
ขี่รถมาเอาเลย
เอามาเอาเร็วกระท้อนน่ะสองลูก กินเปล่า สองลูกก็พอแล้วคนเดียว คำว่าเอาไปส่งนี่ไวปัญญังล่ะนี่ฉันค้านมาเอา
อืม
อย่าฟ้าวกินของหวานนะมันสิขี้เหี้ย
ไม่กินเอามาตั้ง เผ็ด อืม
อืม
กินหมดนี่อยู่บ่ได้เลย
เล่นเข้าห้องน้ำแล้วกินมันนี่
ส่วนพี่น้องสิเขามาเบิ่ง
<laughs>
แชร์ไปยัง
เสร็จแล้ว ใช่แบบว่าบสม
เผ็ดเนาะ เผ็ดเอา กินเบิ่งที่ล่ะ
โอ้ฉันอิ่มวะ
ก็ชิมดูมันมันก็ไม่ได้เป็นไรนะ
อืม มันก็ละเอาละเอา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 
อื้อหือ ไปใส่หมดเนาะพี่น้องมา กินน้ำกันกินสม รอบแรง กินแล้วก็จะไปออกกำลังกายยั่วๆครับ
คุณบ่อยาก
อืมสวัสดีครับ มาครับกินสมน้ำกัน
คุณไก่ชาแนลสวัสดีค่ะ ทุเรียนทุเรียนคุณวะ
มาครับ
<laughs> มีทั้งทุเรียนมีทั้งกระท้อนเลือกเอาเลยจ้าแซ่บ
ลูกค้าให้มา เอฟ ซี เพิ่นมาซื้อของอยู่นี่ล่ะแล้วก็ไปเบิ่งซ่อมงานให้เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นเลยให้มา นี่ทุเรียน กับบักต้องแซ่บๆ
ๆทุเรียนหลายคนนี้ได้พี่น้องแบ่งหมู่ไปอีกนะคะ
อืม แต่เพิ่นให้มาประมาณ สามสิบสี่สิบ โลแล้วพี่น้อง
ไปซองสุรอบเพิ่นก็ให้สุรอบเนาะ
จนอายไปแล้ว อืม อืม โอ้สิหมด
น้ำลายไหล
สิหมดหน่วยใหญ่ล่ะ
เอาน้ำบ่
บ้า
เอา ก็กินได้เลยละน้ำนั่นนะ
มาครับพี่อะไรนะเมื่อกี้มากินน้ำกันเด้อ
พี่ไก่
พี่ไก่มาครับ อืม อร่อยจริงๆ
กลืนน้ำลายตาม กลืนน้ำลายตามแล้วพี่น้อง ท้องยัดไม่ได้เลย
อร่อยเวอร์ คลุกกับน้ำปลาร้านัวๆ อืม อืม
ใส่
ขอโทษนะพี่น้องอยากในไงเหลือในทำนี่ อร่อย
โอ้ คำแรก
อร่อย
เผ็ด
สวัสดีครับเพื่อนเนาะ
โอ้ คือเพชรแท้
เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้อง แซ่บ ทุเรียนปะทะบักต้อง ยั่วยั่วนัวนัวครับมาครับ นมไม่ล่ำกินจนถึงหมดหน่วยหนึ่งเหรอ เป็นไงอร่อยไหมดีกว่าดองอ่ะ
ก็ปุยฝ้ายนะ
ให้ ยังหัวใจ นี่
ขอบคุณ สติกเกอร์นะคะ
ไปละ
ไปใส่ อิ่มแหละกินบ่เบิดแหละเพิ่น
อืมทุเรียนก็อร่อยหอม ออกกำลังกายวันไหนก็อ้วนอยู่พี่น้อง หน้าทุเรียน อืม
เสีย
อร่อยจริงๆเลย มาเด้อผู้ใดมากินสม
คำผู้ใดกิน เบิดลูกหนึ่งใหญ่ๆนี่เก่งเลยมากระท้อนนี่ แต่แต่ถ้าว่าตำใส่กระปูนะเบิดได้เขา
อืม
ตำใส่กระปูนานี่แม่พี่น้องเนาะ เบิดบักมักกิน แต่ถ้ากินกับจิ้มแจ่วบัดนี้บ่ปานใดเขาแต่ถ้าตำอ่ะ
เอาปูนามาใส่มันก็เหมือนตำแล้วนั่นเนี่ย
กิน ถ้าตำใส่กระปูนาหันเบิดจะเป็นอย่างไร เอามือจกอ่ะ
อืม ยั่วๆครับ
ห่าวแล้วพี่น้อง อ่าร้านนั้นยุงหลายอีหลีเด้อ
อืม
ลูกค้านั่งอยู่แบบเดียวยุงกัดดิเอาอัน ไปแล้วเหรอ
พากันเอาขึ้นไปข้างบน
เอาไปใส่ไหน
อืม
เราไปให้อีกอีกตัวหนึ่งน่ะเอาไว้ข้างหน้าในร้านน่ะ ยุงโพด ก็โพดมันยุง
เผ็ดพี่น้อง
เอากินบ่เบิดก็บ่ต้องกินฝืนอย่าไปฟื้นโรงพยาบาลเด้ โควิดวันนี้บ่ได้มีเพิ่นไปเยี่ยมเจ้าเด้ พี่น้อง ท้องเสียมานี่เขาว่าเป็นโควิดเดี๋ยวนี้ <laughs> เขาบ่ได้ว่าเป็นบ่กินมักกะท้อนนะ
มา
สวบเข้าไป
อื ม
อ๋อน่าน่ากินจริงๆเลย กำลังกรอบนอกนุ่มในเลยพี่น้อง
ตัดหวาน อืม เห็นแม่น้องดีน่าแล้วกินวันนี้ เพิ่นฉลองหนึ่งพันซับตะไคร้เพิ่น
มันกระท้อนบ่กินทุเรียนกินพี่น้อง อืม
พูเหรอ อืม ดูเม็ดพี่น้อง เบิง เบิง อือหือ อือหือ ครับพี่น้อง เผ็ดบ่ไหวไปละครับผู้ใดมักคลิป อ่ากินแจ่วบักต้องกับอันทุเรียนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เด้อพี่น้องไปละครับสวัสดีครับ เผ็ดเผ็ดเผ็ด